สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ <laughs> ออกไปข้างนอกอีกแล้ว วันนี้ก็ไปหาหมอฟันอีกแล้วนะคะ อืม ไปอุดฟัน ยายยังไม่รู้ตัวเลยว่าฟันตรงไหนยายหลุด เออ วันก่อนไปทำรอบหนึ่ง วันนี้มาทำอีกรอบหนึ่ง ก็เห็นนิดหน่อยอะไรเงี้ยเขาก็นัดไปทำอ่ะเนาะ เออ วันนี้ไปทำทั้งสองคน ทั้งแฟนยายทั้งยายนะ วันก่อนไปแต่ยายคนเดียว ฟันเสร็จแล้วนะคะ โอ้โห นัดอีกที ปีหน้านู่นเพื่อนๆเอ้ย มา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ มาขูดหินปูน ไม่มี เอ่อ อะไรนะ ไม่ว่าง นัดไว้แล้ว เอ่อ เมษาปีหน้า <laughs> แวะมาซื้อของ ซื้อของ มีเวลาอีกหนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวก็จะไปอีกหมอหนึ่ง ไปฟังผล ไม่ใช่ฟังผลแล้วต้องมีอะไรสักอย่าง คือถ้าไม่มีเขาจะไม่เรียกมา ที่ยายไปส่องกล้องตรวจกระเพาะ ตรวจกระเพาะวันก่อนน่ะ ทีนี้เขาก็ส่งมาที่หมอบ้าน ถ้ามีอะไรเขาจะส่งมา ถ้าไม่มีเขาจะไม่ส่ง อันนี้เขาส่งมา เดี๋ยวไปฟังผล เนาะ แล้วยายก็แวะซื้อของเหลือเวลาอีกหนึ่งชั่วโมง ขอนัดเนาะ นี่ห้างเล็กๆนะคะเพื่อนๆ ห้างเล็กๆ เหมือนกับเซเว่นอีเลฟเว่นบ้านเราแหละ เหมือนห้างบ้านเรานั่นแหละเพื่อนๆ ยายมีเวลา คือขี้เกียจกลับบ้านก็เลยเข้ามา ขี้เกียจกลับบ้านไง เหลือเวลาอีกชั่วโมงหนึ่งก็เลยมาเดินซื้อของ แฟนยายไปไหนแล้วมั้งเดี๋ยวไปดูปลากระป๋อง ซื้อไปไว้ได้พวกปลากระป๋อง โอ้เนี่ยแฟนยายดูแล้วปลากระป๋อง อืมถูก
Was ist das?
โคโคนัส
Hast du nicht?
ต่อ ein bisschen billiger.
Okay.
Oh hier, nimm mit. Welche Salat.
Was ist das?
Salat.
Ja, aber neunundsiebzig, wie es da drüben sagt man.
โอเค นี่เพื่อนๆ เมื่อกี้เดินออกมาแล้วไม่เห็นแตงกวา เลยต้องซื้อใหม่เข้าไปเอาต้นหนึ่งกระถางเดียวพอ ทางเข้ามันอยู่ทางโน้น โอ้ สตรอเบอรี่ดอกสีชมพู น่าสน เมื่อกี้ทางเข้าทางโน้นยายไม่เห็นแตงกวา อันนี้ทางออกจ่ายตังค์แล้วเดินมาไม่เจอแตงกวา เอาไปกระถางเดียวพอ กระถางละ โอ้หลายตังค์อยู่เลย อ่าประมาณเจ็ดสิบบาทกระถางหนึ่ง เนาะ ไปแฟนยายไปแล้วเนาะ เดี๋ยวไป ใจไม่ดีเลยเพื่อนๆเลยไม่รู้ <laughs> มันต้องเจออะไรเลยเขาถึงนัดมาคุยหมอนะเขานัดมาคุย
Und nicht schon wieder.
Hoffe alles in Ordnung. Hoffe alles in Ordnung เนาะ
Ja, ja, hoffen wir's.
เพื่อนใจไม่ดีเลย
Alter,
จริงๆเขา
der Hund.
จริงๆเขาเอ่อถ้าไม่มีอะไรเขาจะไม่ไม่เรียกมานะ เหมือนกับว่ายายไปตรวจอะไรก็แล้วแต่เขากับหมอเขาก็จะตรวจเขาก็จะบอกเหมือนไปตรวจภายในเขาก็จะบอกว่าเออถ้ามีอะไรเขาก็จะส่งมาหาหมอบ้านเนาะ นั่นแหละถ้าไม่มีก็เงียบไปถ้ามีก็ส่งมาหมอบ้าน อันนี้เขาส่งมาเพื่อน แต่ยายไม่ได้ปวดไม่ได้อะไรคือเราไปตรวจ เช็คสุขภาพอะไรเงี้ยนะนี่นะคะรอแฟนยายอยู่ตอนนี้แฟนยายไปซื้อเอ่อซื้อยา หมอสั่งยามาแล้วไอ้ที่ว่ากระเพาะยาย หมอเขาบอกว่ามันมีมันอักเสบ อืมแต่ยายไม่ได้ปวดไม่ได้อะไรหรอกมันอักเสบมันมีเมล็ดมันมีเม็ดอะไรอยู่ไม่รู้อักเสบ ทีนี้เขาก็สั่งจ่ายยามาให้ยายกินยาเพื่อที่จะไป รักษาเม็ดนั้นเม็ดอักเสบนั่นน่ะ แต่ยายไม่ปวดไม่อะไรนะคือไปตรวจยายก็ไปตรวจเช็คเฉยๆนะ นั่นแหละเขาก็สั่งจ่ายยา แฟนยายไปซื้อยาแล้วก็อีกประมาณเดือนกรกฎามีนัด มีนัดมาตรวจสุขภาพตรวจเลือดตรวจเยี่ยวกรกฎาเนาะ ตรวจประจำปี เจาะเลือดไปตรวจเอาเยี่ยวไปตรวจ กรกฎา ส่วนฟัน ก็เขา อ่าเขาเรียกอะไรนะ อุดฟันให้ยายแล้วทีนี้เขาก็เช็คอีกทีหนึ่งเขาก็เลยให้ไปเอ็กซเรย์ ก็แต่บอกว่าผลถ้ามีอะไรเดี๋ยวเขาจะโทรไปบอกนะไอ้เอ็กซเรย์นั่นแหละ แต่ถ้าไม่มีก็ นู่นนัดอีกทีปีหน้าเดือนเมษา มาทำอะไร Zahnreinigung มันคืออะไร Reinigung ไม่ใช่ขูดหินปูนนะ ไม่รู้ยายก็ไม่รู้นะ Reinigung ภาษาไทยเขาเรียกอะไรถ้าขูดหินปูนเขาเขาเรียกอีกต่างหากเนาะ ยายก็ไม่รู้หรอก ไม่มีนัดนัดเต็ม ได้อีกทีโน่น เมษาปีหน้า ช่วงตุช่วงพฤศจิกาธันวามันมีนัดอยู่แต่เราไม่อยู่ไงก็เลยต้องไปเอ่อปีหน้า โน่นแฟนยายเอามายามาแล้ว ทั้งของแฟนยายทั้งของยายนั่นแหละยานะ มามาดูกันถึงบ้านแล้วเพื่อนๆยายได้อะไรมา อันนี้ไปซื้อ ไม่ได้ตั้งใจไปซื้อดอก คือในระหว่างมันเหลือเวลาอีกชั่วโมงหนึ่งเนาะหมอนัดอีกหมอหนึ่ง ก็เลย ไปหาเดินซื้อของ เนี่ย ได้กระดาษชำระมา อันนี้ก็คือของไม่ได้เสียหายอะไรเนาะเราก็ซื้อมาไว้ ตอนที่มันขาดขาดแฟนยายไม่ขาดกับเขาเลย เนาะ เออก่อนอื่นเดี๋ยวจะให้ดู จากคนไม่เคยกินยา <coughs> ยังไม่ได้ปวดไม่ได้อะไรเลยนะกระเพาะแต่ว่าเช็คก็อยากเช็คอยากตรวจเหมือน บ้านเราเลยเนาะเช็คไปตรวจดูสุขภาพ ก็ไปตรวจกระเพาะทีนี้เขาเห็นเม็ดอะไรไม่รู้ เขาเรียกอะไรเขาตัดออกมาเนาะแล้วเขาเหมือนกับว่าตัดเนื้อออกมาตรวจ มัน อักเสบหรือว่าอะไรนะข้างในนะ ทีนี้เขาก็มาตรวจแล้วเขาบอก ยายก็อธิบายไม่ค่อยไม่ค่อยถูกเนาะ เขาก็เลยให้ยามากินเพื่อที่จะ เอ่อให้ให้ให้ตัวนั้นเชื้อตัวนั้นมันตายเชื้อแบคทีเรียตัวนั้นมันตายนะ อืม คนจากคนไม่เคยกินยานี่เพื่อนหนึ่งวัน ยายกินยาหกเม็ด หนึ่งวันตอนเช้าสามเม็ดตอนเย็นสามเม็ด เจ็ดวันกินติดต่อกันเจ็ดวันเช้าสามเย็นสาม โอ้โห เพื่อนเลยอืมนะแล้วนี่ก็ได้ หน้าร้อนแล้วยายก็เลยซื้อปกติยายไม่ค่อยกินหรอกโค้กแต่ว่าเออก็เลยซื้อขวดเล็กๆมาบางทีร้อนๆอยากเนาะซื้อมาไว้ปกติก็ไม่ไม่กินหรอกกินแล้วนอนไม่หลับเนาะ อันนี้ก็น้ำใส่สลัดน้ำสลัดนั่นแหละเนาะ ชีส กะทิ ก็ซื้อมาไว้เห็นเห็นก็ซื้อมาไว้อะไรที่เห็น น้ำมัน ซื้อมาไว้ก็ยังเหลืออยู่น้ำยาล้างจานก็ยังเหลืออยู่ ขนมปัง ขนมปัง กะทิ ผ้า ผ้าอะไรนะก็ผ้า เช็ดถูนี่แหละเนาะทำความสะอาดนี่แหละเนาะ อันนี้ถุงมือทำสวน อันนี้ซาลามีซาลามีใช่ไหมใช่ซาลามีป่ะน่าจะใช่หรอแฟนยายซื้อมาแล้วเลยนี่ ซาลามี อันนี้ก็ผ้าเช็ดถูทำความสะอาด นั่นแหละ ปลาปลา อะไรนะปลาทอด ปลาทอดในน้ำมันปลาทอดดองออกเปรี้ยวๆเนี่ย แฟนยายซื้อ น้ำอันนี้ยายต้องต้องการขวดเฉยๆ เวลายายไปเดินเล่นช่วงหน้าร้อนแล้ว ก็ เวลาพกใส่กระเป๋าไปมันไม่ใหญ่เนาะต้องการขวด ช็อกโกแลต แชมพูมีคนถามว่ายายใช้แชมพูอะไรผมดู ยายนะไปเข็นอะไรถูกแชมพูอะไรถูกยายก็ซื้อนั่นแหละไม่ต้องถามยี่ห้อหรอกยายเห็นอะไรถูกก็ซื้อนั่นแหละผมยาย ส่วนอันนี้มันคืออะไรล่ะ ชีสหรือเปล่า อะไรก็ไม่รู้นะแฟนยายซื้อยายไม่ซื้อหรอกนี่ได้แค่นี้ หมดไปประมาณ สองพัน บาทเพื่อนๆเนาะ เดี๋ยวนี้ของยายยังโอ้ นิดเดียวเองหมดไป สองพัน สองพัน กว่าบาทเพื่อนๆเนาะไปแค่นี้เลยเออได้ต้นแตงกวาอีกกระถางหนึ่ง ประมาณอ่าหกสิบบาทแต่ว่ามันมีอยู่ประมาณสี่ต้นยายจะแยกออกไปปลูกเป็นสองหลุมเนาะ เออ ไปเดี๋ยวยายทำแฟนยายก็บอกวันนี้ไม่ต้องตอนเที่ยงไม่ต้องทำเขาจะกินไอ้ตัวนี้ เออยายมี น้ำน้ำน้ำไม่นั่นอยู่เด้ออุ่นไอ้นั่นกินดีกว่า เอ่อ น้ำยาขนมจีนเนาะ